ผมบอกได้เลยว่า กว้างใหญ่อลังการมากเลยครับ เนี่ย สไลเดอร์
ถ้าอยากเล่นต้องไปถามร้านค้าข้างนอกบางคนร้านบางร้านเขาจะมี
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาลำปางครับผม มา รับลูกสาว ลูกสาวเรียนจบแล้วนะครับ วันนี้จะพาไปดูเหมืองแร่เหมืองแร่เหมืองถ่านถ่านหินครับที่ลำปางว่าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนครับ คือเส้นทางนะครับที่จะไป เหมืองแร่ คือภูมิประเทศเนี่ยเป็นส่วนมากจะเป็นเทือกเขาครับผมเป็นเทือกเขา ผมก็เพิ่งจะมาครั้งแรกครับ มามาเหมืองแร่นี่นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าลูกสาวบอกว่ามันกว้างใหญ่มากครับ ในการทำเหมือง เราก็ไม่เคยเห็นเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูครับวันนี้ ช่วงนี้นะครับเรากำลัง จะเข้าในหุบเขานะครับ ผมบอกได้เลยว่าอากาศ สดชื่นมากเลยครับโอ้โหถ้าถ้าได้อยู่แบบนี้เนาะซึ่ง บ้านที่เราอยู่เนาะเพื่อนๆมันจะเป็นเขตอุตสาหกรรมเนาะส่วนมาก บรรยากาศมันจะ ไม่ค่อยสดชื่นแบบนี้ครับ อันนี้ดูดูเส้นทางนะครับ ผมเคยมาไอ้วันมาส่งลูกนะครับตอนลูกมาเรียนครั้งแรกเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วอ่ะพาไปเขื่อนภูมิพลครับอันนั้นก็สวยงามมากครับ แต่ครั้งนี้เราเราจะไม่ได้ไปเขื่อนภูมิพลแล้วนะครับเพราะว่าเราไปดูแล้วเราจะเปลี่ยนไปดูที่อื่นบ้างนะครับ โอ้โหช่วงนี้นะครับจะลง <coughs> จะลงหุบเขานะครับ นู่นหรือเปล่าเหมืองแร่ลูก
ไม่ยังไม่
โอ้โหดูดูวิวนะครับวิวข้างทาง ผมชอบมากเลยครับธรรมชาติบรรยากาศแบบนี้ สวยงามมากครับ เส้นทางนะครับ เพื่อนๆ จะสลับขึ้นเนินแล้วก็ลงเนินนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเนี่ย ลงแล้วอันนี้กำลังขึ้นใหม่ เนี่ยบรรยากาศเส้นทางจะเป็นอย่างนี้นะครับขึ้นแล้วก็ลง อืม เนี่ยครับเหมือนมันเป็นภูเขาเล็กๆนะครับสลับขึ้นลงขึ้นลง เป็นเส้นทางที่ น่าปั่นจักรยานมากครับ เนี่ย วิวบรรยากาศดีมาก แถวนี้จะเป็นเขต อำเภอแม่เมาะครับ แม่เมาะจังหวัดลำปาง อันนี้เราก็ใกล้จะถึง เหมืองแร่นะครับ เส้นทางที่สวยงามมากครับ อันนี้เราเข้ามา โซนถึงเขตเหมืองแล้วนะครับผมจะเห็นได้ว่าซ้ายมือเนี่ยเป็นแนว แนวรั้วของเหมืองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่ ที่สวยงามเลยครับ กับเส้นทาง บรรยากาศที่ดีมาก ตัวเหมืองก็จะอยู่ในช่วงเป็นหุบเขานะครับเพื่อนๆ ทั้งทั้งขวาและซ้ายมือเนี่ยผมอยู่กลางหุบเขาเลย นี่อันนี้เราเข้ามาที่ตัวเหมืองแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าโอ้โห อลังการมาก นี่คือที่ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับที่ใหญ่ ที่สุดในภาคเหนือนะครับแม่เมาะลำปาง โอ้โห อลังการมากครับ แต่ก็ดูเป็นมุมที่สวยงามเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันอยู่ในหุบเขา นั่นคือ เอ่อเขากำลังผลิตกระแสไฟฟ้านะครับที่ว่ามีปล่องออก สามารถเปิดให้นักท่องเที่ยวมามาเที่ยวได้ครับบรรยากาศข้างทางเนี่ย สวยงาม โอ้โหเพื่อนๆครับ นี่แหละคือ จุดที่ ผลิต ไฟฟ้านะครับ ผมบอกได้เลยว่า ภาพที่เห็นนี่มันไกลมากนะครับไกลมากแต่มัน อลังการมากคือมันพื้นที่มันใหญ่นะครับ โอ้โห ครับเพื่อนๆเนี่ย ด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นอ่า ที่ผลิต กระแสไฟฟ้านะครับโอ้โหผมบอกได้เลยว่า กว้างใหญ่อลังการมากเลยครับ โอ้โห อันนี้เป็นประตูประตูทางเข้านะครับเราเขาอาจจะไม่ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้านะครับแต่เราก็ขับรถวนเที่ยวชมบรรยากาศได้นะครับ เยี่ยมมากครับ
ตัวเหรอ
นี่ครับ จุดนี้สามารถเป็นที่ปั่นจักรยานนะครับ ปั่นจักรยาน เขาทำเส้นทางปั่นปั่นจักรยานไว้รอบนะครับที่เราจะเข้าไป ในรอบ รอบๆตัวเหมืองโอ้โหเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับได้ได้มา มีโอกาสอยากให้มาครับ สุดยอดเลยครับ โรง ผลิตไฟฟ้ากฟผ.แห่งประเทศไทยครับแม่เมาะลำปาง นี่ครับเพื่อนๆ จุดถ่ายรูป โรงไฟฟ้าแม่เมาะ โอ้โห อลังการงานสร้างมากครับเนี่ย ไม่รู้ว่าผลิต ไฟฟ้าเนี่ยกี่ล้านเมกะวัตต์เนาะต้องบอกว่าเป็นเมกะวัตต์เลยครับ ยอด ด้านหลังนู้นนะครับจะเป็น เทือกเขา เป็นภูเขาล้อมรอบครับ เส้นทางสวยงามที่ผมพาเข้ามา นี่ครับตัวนี้ สัญสัญลักษณ์นะครับก็คือตัว น่าจะเป็นใบพัด generator นะครับเนี่ยครับ คือตัว ตัวปั่นแหละครับตัวปั่นตัวผลิตกระแสไฟฟ้า เนี่ยครับ ใน ถ้า ใครที่มีความรู้ด้านวิศวกรรมนะครับเห็นรูปนี้แล้วจะเข้าใจเลยครับว่านี่คือตัวใบพัดของ generator นะครับ อลังการมากครับ ซีกทางนู้นนะครับ ทาง ลูกสาวผมที่ว่าไปฝึกงานนะครับ ฝั่งนู้นเขาจะบอกว่าเป็นเหมืองเหมืองแร่เหมือนถ่านหินนะครับที่เขาขุดเส้นทางที่หาชมได้ยากครับผม ซึ่ง วันหยุดเนาะเขาเปิดให้เราเข้ามาเที่ยวชมได้ครับ พื้นที่เป็นพันๆไร่เลยแหละครับในเขตเหมืองนี้ ถ้า เดินคงไม่ไหวเนาะวันนี้ผมจะพาขับรถชม รอบๆแล้วกันครับ โอ้โหเพื่อนๆนี่คือ แมคโครนะครับแมคโครที่ใช้ขุดเจาะในเหมืองนะครับ ดูมัน มันใหญ่อลังการมากเลยครับ โอ้โห นี่ครับผมมาถ่ายใกล้ๆให้ให้ดูนะครับโอ้โห มันเป็นแมคโครที่ที่ใหญ่มากเลยครับ เนี่ย โอ้โห คือเขาจะเนี่ยครับด้านบนน่ะ จะเป็นอ่าพื้นที่ที่ว่าในการขุด ขุดถ่านหินนะครับเพื่อส่งไปโรงไฟฟ้าเมื่อสักครู่ที่ผมถ่ายให้ดู นู่นครับคือเขาจะอ่า ส่งไปตามสายพานลำเลียงเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับที่มันเป็นเหมือนทางรถไฟไปเลย เป็น conveyor ส่งไปที่ว่า เหมืองผลิตไอโรงงานผลิตไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปถ่ายดูใกล้ๆครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ย บนข้างบนนั่นคือสายพานนะครับสายพานลำเลียง ถ่านหิน นู่นครับ ลำเลียงยาวไปนู่นเลยครับที่ว่าภูเขาลูกนู้นน่ะ ไปสู่ โรงผลิต ไฟฟ้าหรือโรง generator นะครับที่ว่าอ้อมไปอ้อมไปจุดนู้น โอ้โห เนี่ยครับเขาจะขุดแล้วในเหมืองขุดเขาไม่ให้เราเข้านะครับเพราะว่าเครื่องจักรใหญ่กำลังทำงาน นี่ครับวันนี้มาเที่ยวกับ ครอบครัวนะครับกับลูกๆ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยครับ เนี่ยด้านหลังน้ำพุนะครับจะเป็นเขตเหมืองทั้งหมดเลยเนี่ย วิวด้านหลังเดี๋ยวผมจะพาไปดูผมให้ดูทางเข้าก่อนนะครับ นี่ครับผม เป็นรถรถที่ว่า เขาใช้ ขุดเจาะเหมืองนะครับผมโอ้โห มันใหญ่อลังการมากนะครับ ลักษณะ วิวในหุบเขานะครับนู่น นู่นเป็นเหมืองกว้างมากครับพื้นที่เป็นพันๆไร่เลยนะครับที่เขาใช้ ขุดเจาะเอาถ่านหิน โอ้โหเอาแร่ต่างๆนะครับ คือ เขาไม่ให้รถอนุญาตรถเข้าไปนะครับตรงนู้นผมก็เลยถ่ายวิวกว้างๆให้ดูนะครับ นี่ครับวันนี้ ผมก็เดินมาใน สวนเฉลิมพระเกียรตินะครับตรงนี้จะเป็นอาคาร เฉลิมพระเกียรติ วิวบรรยากาศดีมากครับที่นี่ลำปางหนาวมาก นี่ครับตรงนี้เป็นอาคาร โชว์นะครับพิพิธภัณฑ์ถ่านหินเขาจะมีว่า อันนี้เป็นถ่านหินชนิดไหนนะครับเป็นลิกไนท์เป็น ไนโตรเซียมอะไรต่างๆนะครับ เราต้องเอ่อเข้าไปดูนะครับถึงจะรู้ ดูพื้นที่ในการจัดสวน ร่มไม้เขานะครับผมสวยงามมาก เนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ของเอ่อนักศึกษาครับผม โอ้โห นู่นครับลูกสาว และภรรยาผมนะครับก็เดินเดิน พาชม บรรยากาศรอบสวนพฤกษชาตินะครับ เขาบอกว่าชอบด้านธรรมชาติจึงเลือกมาเรียนที่นี่นะครับเมื่อสี่ปีที่แล้วชอบบรรยากาศลำปาง ซุ้มดอกไม้สวยงามมาก มีห้องน้ำนะครับรองรับนักท่องเที่ยวหลายจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปไอ้ศาลาตรงนั้นนะครับ เป็นศาลาจุดชมวิวของเหมือง บรรยากาศที่นี่เหมาะกับการ มาพักผ่อนมากเลยครับ อืม พักผ่อนกลางเต็นท์ คือ อากาศจะค่อนข้างเย็น เย็นสบายนะครับขนาดผมเอ่อตอนนี้เวลาใกล้เที่ยงนะครับเนี่ย ใกล้เที่ยง อากาศถือว่าเย็นมากไม่ไม่ร้อนอบอ้าวนะครับ นี่ครับผมอาคารจุดชมวิวเหมืองแร่นะครับมาเราเข้าไปดูกันเลย นี่ครับเพื่อนๆตรงนี้เราเอ่อผมยืนอยู่บนจุดชมวิวนะครับอยู่ศาลาชมเหมือง จะเห็นได้ว่าข้างล่างเนี่ยโอ้โห เป็นการขุดเจาะนะครับท่ามกลางหุบเขา ดูเลยครับ
อ๋ออันนั้นลานทิ้งดิน
มัน
คือดินใช่
กลางหุบเขานะครับ
ใช่ก็เป็นเขาลูกรัง
จุดนั้นจุดนั้นจะเป็นสนามกอล์ฟด้วยครับข้างล่าง เขากำลังตีกอล์ฟกันเลยนะครับ ที่นี่มีสนามกอล์ฟด้วย คือถ้ามองในกล้องอาจจะเห็นวิวที่
อืมใช่แต่ถ้าไปอยู่ใกล้ๆอ่ะมันมาก
ไม่ ไม่เท่าไหร่แต่เราต้องได้มายืนยืนเห็นเองด้วยครับ
อันไหนที่ที่มันรถแมคโครจุดขุดอ่ะมันอยู่ตรงไหน
นั่นแหละไอ้ตรงกระจุ่มแถวนั้นแหละ
จะเห็นได้ว่า
ที่แม่เห็นอ่ะ
สิบล้อ
นั่นเหรอ
อืม
สิบล้อคันนิดเดียวเองครับสิบล้อที่วิ่งอยู่ข้างล่าง
มองไกลๆมันเล็กมาก
เออ
แต่พอเราอยู่ใกล้ๆอ่ะมันใหญ่มากเหมือนที่แม่เห็น
อืม อันนั้นคือราง conveyor ใช่ไหมดำๆอ่ะ
อันนั้นคือรถขนถ่าน
อ๋อ ดูอย่างกับไอ้
นี่ครับ
การ์ตูนนะ
เป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับลูกสาวผมได้มาฝึกงานที่นี่ครับสี่กี่เดือนนะเจ็ด
สี่เดือน
สี่เดือนนะครับ ก็ได้ฝึกงานเสร็จแล้วก็อยู่ที่นี่แหละครับ
ขุดถ่าน
บางครั้งเขาเขาก็ลงไปภาคสนามด้วยนะครับลงไปในเหมือง
ขุดออกไม่เขาจะระเบิดปุ๊บเสร็จแล้วก็เอารถแมคโครตักขุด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 
นี่แหละคือเหมือง บางครั้งก็ไป จุด ผลิตไฟฟ้านะครับ
ตักใส่รถขนรถขนก็จะเอาไปที่เครื่องโม่
โอ้อยู่กลางหุบเขาเลยครับ
เครื่องโม่มันก็ใหญ่เหมือนกันให้มันเล็กลงเสร็จแล้วลูก
นี่ครับลูกสาวพามาเที่ยวนะครับบอกว่าจุดนี้เป็นจุดสไลเดอร์นะครับ คือสามารถเล่นได้
ที่หนูมาเล่นใช่ไหม
อืม
เนี่ยครับ มันจะเป็นพื้นที่
เหมือน เหมือนมันไม่ลาดแบบนี้อ่ะตอนหนูถ่ายอ่ะ
ลาดเอียง ลงไปเรา เราสามารถนั่งสไลเดอร์ลงไปได้นะครับ
มันไม่หัวทิ่ม
แต่แต่แต่มันไม่ใช่น้ำตกนะครับแต่มันเป็นสนามหญ้า
ทิ่ม
เนี่ยสไลเดอร์
ถ้าอยากเล่นต้องไปถามร้านค้าข้างนอกบางคนร้านบางร้านเขาจะมี อ๋อบริเวณนี้ไม่ได้ต้องขยับอีกไงพูดไง ตรงเนี้ยได้ตรงที่มีไอ้ที่กั้นเนี่ยไม่ได้ไง
สวยสวยงามมากครับวิวบรรยากาศเจนนี่ชอบไหมลูก เออสดชื่นเลยเนาะอากาศเย็นมาก มีมีบริการรถกอล์ฟนะครับรถนักท่องเที่ยว เที่ยวชมนะครับสำหรับคนที่เดินไม่ไหวเนาะเดินไม่ไหวเราเขาจะมีรถนำนำเที่ยวนะครับ โอ้โห สุดยอด ลูกสาวบอกว่าตอนที่เขาฝึกงานที่นี่นะครับเนี่ยเขาจะมาเล่นสไลเดอร์กับเพื่อนๆบ่อยมากเลยครับสไลเดอร์ลงไป ยิ่งช่วงเย็นนะครับอากาศจะจะยิ่งดีนะครับดอกไม้ดอกไม้สวยงามมากเนี่ย คือเป็นพื้นที่เกี่ยวกับ การผลิตกระแสไฟฟ้าเนาะ เป็นเหมืองเป็นอะไร เราคิดว่ามันจะเป็น
ดูให้ดูวิว
จุดที่ว่าไม่สวยงามอะไรอย่างนี้แต่ที่จริงไม่ใช่เลยครับเขาทำเป็นแบบ
สวยไหม
ไฟทั้งหมดเลยเหรอนี่
เนี่ยแหละ
โซนที่สุดยอด
มันมีเสาไฟด้วยเหรอข้างล่าง
เขตเขตที่เขาหวงห้ามเขาก็หวงนะครับคือไม่ให้เราเข้าไปนะครับ
เสาไฟ ท้องฟ้าสวย
แต่จุดที่ท่องเที่ยวเนี่ย มันมันจะมีที่เขาทำให้นี่ เยอะมาก คืนอ่าลูกสาวผมบอกว่าไฟในเหมืองเนี่ย มันจะติดสว่างแล้วจะสวยงามครับ เหมือนเหมือนเรายืนอยู่ตรงนี้เราจะเหมือนเห็นหิ่งหิ่งห้อย
มันเล็กนะแต่ใหญ่มาก คนไปยืน
ว่าใหญ่กว่าหมู
หิ่งห้อยเอ่อวนไปวนมาในในเหมืองนะครับ
ใช่ใหญ่กว่า คนไปยืน ก็ร้อง
อืมนั่นคืออ่าแสงไฟรถนะครับ รถกับเครื่องจักรที่กำลังทำทำงานมันเคลื่อนที่นะครับ เราเราอยู่จุดชมวิวเราจะเห็นเหมือนหิ่งห้อย
อืม
สวยงามมากครับ
ลูกจ้างมันได้เงินไม่เยอะหรอกคนได้เยอะ